ครับสวัสดีครับโค้ชวัชรินทร์ขอรายงานตัวครับผมวันนี้นะฮะผมจะมาแบ่งปันเรื่องสินค้าระงับกลิ่นกายครับใครมีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะฮะอย่าเก็บเอาไว้ครับอย่าเก็บเอาไว้ไม่ต้องให้เต่าเรียกอาปอ อาปอ ป้ออยู่ไหน เต่าเรียกแม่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 อยู่ไหนอะไรเงี้ยไม่ต้องครับผมมีนะครับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวนะครับนี่เลยฮะนี่เลยฮะเป็นสเปรย์ครับเป็นสเปรย์เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆสเปรย์ยี่ห้ออะไรฮะดูเอาเองนะฮะนี่ ผมไม่อยากจะบอกยี่ห้อนะครับแต่ผมอยากจะบอกทุกท่านว่า ต้องการ จะได้ผลิตภัณฑ์หรือต้องการซื้อผลิตภัณฑ์นะฮะแนะนำเลยครับซื้อกับผมนี่เลยครับ <laughs> อ้าวแล้วก็นี่เลยนะฮะลูกกิ้งลูกกิ้งนะฮะให้ดูลูกกิ้งนะ ลูกกิ้งนะครับเป็นไงครับสองผลิตภัณฑ์ใช้อย่างไรอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะฮะ ก่อนที่จะเล่าก่อนที่จะบอกว่าใช้อย่างไงนะครับอย่างนี้ครับผมอยากจะบอกว่าท่านใดที่ชอบออกกำลังกายสำคัญเลยครับก่อนจะออกกำลังกายต้องฉีดต้องทาอ้าวเกี่ยวอะไรจะไปออกกำลังกายต้องฉีดต้องทา เกี่ยวหรือเกี่ยวว่าเกี่ยวสิครับท่านยิ่งออกกำลังกายยิ่งท่านใดที่อยู่ในโรงยิมนะฮะยิ่งต้องใช้เลยเพราะอะไรไม่ใช่ว่าเรากำลังออกกำลังกายกำลังวิ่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 งพอวิ่งเสร็จเพื่อนวิ่งผ่านปุ๊บเอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยหรือกำลังจะยกดัมเบลในโรงยิมนะครับยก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 ซ้ายยกขวาพวกอยู่ใกล้ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละครับสำคัญมากก่อนออกกำลังกายก็ต้องใช้เช่นเดียวกันฮะใช้อย่างไงฮะนี่นะตัวนี้นะครับ นะผมไม่เปิดเสื้อนะครับก็เราต้องทาใต้เสื้อนะครับทาใต้เสื้อนะฮะทาก่อนทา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 แล้วก็ทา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 นะพอทาเสร็จปั๊บนะฮะ ไม่มั่นใจครับนี่เลยครับ เป็นสเปรย์ครับฉีดระงับกลิ่นกายปื๊ดปื๊ดเลยสองปื๊ดปื๊ดเดียวก็พอแล้วฮะอยู่เลยครับสองตัวนี้อันนี้ทาจักระแลอันนี้ ฉีดโอ้โหจะกระโดดแล้วก็นี่ครับเขาเรียกว่าสิ่งมีชีวิต <laughs> นะเนี่ยอันนี้ฉีดเลยนะอันนี้ทานะครับใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย คุณผู้หญิงคุณผู้ชายไม่อยากให้น้องเต่าเรียกแม่อปอ อย่าลืมครับผลิตภัณฑ์สองตัวนี้มีเอาไว้ คู่กายท่านแล้วท่านจะไม่มีกลิ่นพึงประสงค์เลยครับด้วยความปรารถนาดีจากโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์สวัสดี ครับ